สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องปองไปที่ฮักแพงทุกทุกท่านเนาะค่ะ วันนี้ลิลลี่ กลับมากับเสียงเพลงม่วนๆเนาะค่ะ เพลงนี้เป็นเพลงของช่องพี่โชตไพร มิวสิคเนาะค่ะ ที่ลิลลี่เป็น FC เพิ่นคนหนึ่งเนาะค่ะติดตามเพิ่นมานานหลายเดือนเนาะค่ะแต่ว่า เพลงที่ เพิ่นร้อง ก็มีเพลงนี้เป็นเพลงที่ลิลลี่ชอบมากๆเนาะค่ะ ก็เลยถือโอกาส ขอเสียงไปกับ พี่เพิ่นเนาะค่ะขออนุญาต ช่องพี่โชตไพรเรียบร้อยเนาะค่ะ ถ้าว่า เพลงที่ลิลลี่ร้องไปผิดพลาดประการใดเนาะค่ะขออภัย ผิดใจขอโทษอย่างแฮงเนาะค่ะ <laughs> ติดตามชมค่ะ ค่ะเสียงแห่ ฝนตกใส่สังกะสีก็คือสิ ม่วนกว่าอยู่เนาะค่ะเนาะแต่ว่า <laughs> ก็มาติดตามชมติดตามฟังกันเนาะค่ะว่า พอได้พอไปพอมาบ่เนาะค่ะ <laughs> ค่ะเชิญค่ะเชิญรับชมรับฟังค่ะ
คนมันบ่ฟูไฮโซมันอย่างใครเขา คนอยากสิเอา ให้พูดนี้กันนะ บ่ได้ร่ำรวยเป็นเพียงชาวไร่ชาวนา บ่มีเพียงขา เลิศหน้าที่ตาคือเพิ่น ชีวิตห่างๆอ้างว้างบ่มีคู่เคียง ถ้าได้ยินเสียงบอกราคาเหลือเกิน มีคนหาแค่คิดก็ผิดหวังเดิน ข้าเผชิญ ที่ดินชีวิตเคยถูกลืม คนโสถิ่นรอยยิ้มก็มีความหมายเว้ามาอยากอายอายก็แค่สันติง บ่มีคนหา มีแต่คนอยากพิง มีคนปลื้ม ของเธอที่เขาคนนั้น ชีวิตห่างๆทุกอย่างคงแล้วแต่เธอ ข้อเสนอที่เธอมองร่างเท่านั้น มาโสถิ่นไผน้อสิมาฮักกัน มีใครคนนั้น เดินร่วมทางคนนี้ คนโสถิ่มรอยยิ้มยังเบิดความหมาย เว้ามาอยากอาย แฮงหายคนแฮงซ้ำตื่ม บ่มีคนฮัก มีแต่คนอยากสิลืม หาคนปลื้ม ของเธอคือเขาคนนั้น ชีวิตห่างๆ ทุกอย่างสุดแล้วแต่เธอ ข้อเสนอ ให้เธอมองว่างเท่านั้น มันโสถิ่ม ไผน้อสิมาฮักกัน มีใครคนนั้น เดินร่วมทางคนนี้ คนนั้น ถ้าคนโสถิ่ม คนนี้ คนมันบ่โก้ไฮโซย้อนอย่างใครเขา ไผอยากสิเอาเป็นคู่ชีวิตดอกนา ไม่ร่ำรวย เป็นเพียงชาวไร่ชาวนา บ่มียศถา เชิดหน้าชูตาคือเพิ่น ชีวิตห่างๆ อ้างว้างบ่มีคู่เคียง บ่ได้ยินเสียง บอกรำคาญเหลือเกิน มีคนฮัก แค่คิดก็ผิดทางเดิน บ่กล้าเผชิญความจริงที่เคยถูกลืม คนโสถิ่มรอยยิ้มยังเบิดความหมาย เว้ามาอยากอาย แฮงหายกับแฮงซ้ำตื่ม บ่มีคนฮัก มีแต่คนอยากสิลืม บ่แม่นคนปลื้ม ของเธอคือเขาคนนั้น ชีวิตห่างๆ อ้างอย่างที่แล้วแต่เธอ แค่ข้อเสนอ เพียงเธอมองบ้างเท่านั้น คนมันโสถิ่ม ไผน้อสิมาฮักกัน มีไหมคนนั้น อยากเดินร่วมทางคนนี้ คนโสถิ่มรอยยิ้มยังเบิดความหมาย เว้ามาอยากอาย แฮงฮ้ายผัดแฮงซ้ำตื่ม คนมีไผฮัก มีแต่คนอยากสิลืม บ่แม่นคนปลื้มของเธอคือเขาคนนั้น ชีวิตฮ้างๆ ทุกอย่างแล้วแต่เธอ แค่ข้อเสนอ เพียงเธอมองบ้างเท่านั้น คนมันโสถิ่ม ไผน้อสิมาฮักกัน มีไหมคนนั้น อยากเดินร่วมทางคนนี้ ไหมคนนั้น หาคนโสถิ่มคนนี้ คนมันบ่โก้ไฮโซมันอย่างใครเขา ไม่อยากสิเอาเป็นคู่ชีวิตดอกนา บ่ได้ร่ำรวย เป็นเพียงชาวไร่ชาวนา บ่มียศถา เชิดหน้าชูตาคือเพิ่น ชีวิตฮ้างๆ อ้างว้างบ่มีคู่เคียง แค่ได้ยินเสียง ก็บอกว่ารำคาญเหลือเกิน มีคนฮัก แค่คิดก็หมดทางเดิน บ่กล้าเผชิญความจริงที่เคยถูกลืม
คนโสถิ่มรอยยิ้มยังเบิดความหมาย เว้ามาอยากอาย แฮงฮ้ายผัดแฮงซ้ำตื่ม บ่มีคนฮัก มีแต่คนอยากสิลืม บ่แม่นคนปลื้มของเธอคือเขาคนนั้น ชีวิตฮ้างๆ ทุกอย่างสุดแล้วแต่เธอ แค่ข้อเสนอ เพียงเธอมองบ้างเท่านั้น มันโสถิ่ม ไผน้อสิมาฮักกัน มีไหมคนนั้น อยากเดินร่วมทางคนนี้
คนโสถิ่มรอยยิ้มยังเบิดความหมาย คำว่าอยากอายแห้งหายผัดแห้งซ้ำตืม บ่มีคนฮัก มีแต่คนอยากสิลืม บ่แม่นคนปลื้มของเธอคือเขาคนนั้น ชีวิตห่างๆทุกอย่างสุดแล้วแต่เธอ แค่ข้อเสนอเพียงเธอมองว่างเท่านั้น คนโสถิ่มไผน้อสิมาฮักกัน มีไหมคนนั้น อยากเดินร่วมทางคนนี้ มีไหมคนนั้น หาคนโสถิ่มคนนี้
เป็นจั่งใดน้อค่ะพี่น้อง <laughs> ค่ะเด้อบางคนก็คือ ผู้ฮ้ายพอเบิ่งตาฮักอยู่เนาะค่ะ ร้องเพลงก็ม่วนอยู่บ่น้อ <laughs> คอมเมนต์มาแหน่เด้อค่ะเด้อพี่น้องเป็นจั่งใดเนาะค่ะ ก็ สิพยายามแก้ไขอยู่เสียงบ่หวานปานใดเนาะค่ะเนาะ <laughs> ค่ะขอบคุณค่ะที่เข้ามารับฟังเนาะค่ะเนาะ
ค่ะพี่น้อง ปองปายที่ฮักแพงเนาะค่ะ ยายลิลลี่ เริ่มมี FC แล้วเด้อค่ะ <laughs> FC ฝากหมวกมาให้ว่าหมวกเก่ามันขาด ค่ะ หมวกเก่ามันขาดแล้วนะนี่คือ FC จากร้านละอองดาว ขายอาหารตามสั่งนะคะมี เก็บส่งนะคะ นี่คือเพิ่นก็ฝากมาให้พี่ลิลลี่เนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะเด้อที่ เห็นว่าหมวกพี่ลิลลี่ขาดนะคะ <laughs> ค่ะขอบคุณ เดี๋ยววันหลังสิไปอุดหนุนเนาะค่ะสิไปหาอยู่นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ มองทางเท่านั้น มารู้ถิ่นไปนอสิมาเฮียกัน ใจของตนนั้นเป็นร่วมทางกับคนนี้ คนบอนบ่โกไฮโซเหมือนอย่างใครเขา ไม่อยากสิเอาเคียงคู่ชีวิตดอกนา ไม่หอกรวย ชาวนา มีโยธาเชิดหน้าชูตาคือเพิ่น คิดห่างห่าง วางไม่ได้เต้าเคลียง ก็ได้ยินเสียงบอกการเหลือเกิน มีคนฮักแค่คิดก็จะทางเดิน บ่กล้าเผชิญความจริงที่เคยถูกลืม ก็แห้งซ้ำเติม มีคนฮักมีแต่คนอยากสิลืม แม่นคนปลื้ม เธอคือเขาคนนั้น ชีวิตห่างๆทุกอย่างสุดแท้แต่เธอ ข้อเสนอเพียงเธอบอกมาเท่านั้น หาโสถิ่มไผน้อสิมาฮักกัน ใครคนนั้น อยากเดินร่วมทางคนนี้ โสถิ่มรอยยิ้มอย่าเบิดความหมายเว้ามาอยากอาย รอสิบ่ซ้ำเติม มีคนฮักมีแต่คนอยากลืม บ่แม่นคนปลื้ม ของเธอคือเขาคนนั้น ชีวิตห่างๆทุกอย่างแล้วแต่เธอ ข้อเสนอเพียงเธอมองบ้างเท่านั้น หัวโสดไผน้อสิมาฮักกัน มีไหมคนนั้น อยากเดินร่วมทางคนนี้ มีคนนั้น คนโสด ก็มี คนโสด สู้อย่างใครเขา อยากสิเอา ผู้สิไปดอกนา ให้เขารวย คอยฟ้าไปชาวนา มียศถา ยาชูตาคือเพิ่น พีดห่างห่าง วางที่เขาเคียง ได้ยินเสียงก็บอกว่าขาดเหลือเกิน มีคนฮักก็คิดก็ผิดทางเดิน มาเผชิญ ทางเธอ คนโสถิ่นก็ยิ้มจะมีความหมาย อยากว่าอยากอายให้ก็เพื่อซ้ำตื่น คนหักมีแต่คนอยากสิลืม บ่มีคนปลื้ม ของเธอคือเขาคนนั้น ชีวิตห่างๆอย่างแล้วแต่เธอ เจ้าเสนอ คือเขาจากเท่านั้น น้อสิถิ่นไผน้อสิมาฮักกัน ยังมีคน นั้นอยากเดินร่วมทางคนนี้ ค่ะพี่น้องฟังปลายเนาะค่ะมื้อนี้ลิลลี่ ยังติดหนี้ติดสินพี่น้องทุกช่องอยู่นะคะเพราะว่า มื้อนี้ก็ไฟดับ เดี๋ยวมาเดี๋ยวดับเนาะค่ะ พอมาแล้วก็ ฟ้าฮ้องเนาะค่ะ นี่คืออุปสรรค ในการเบิ่งคลิปเนาะค่ะ ลิลลี่ก็ขออภัยมานะคะแต่ว่าสิตามไปอยู่สิไป ตามไปให้เบิดทุกบ้านเนาะค่ะที่เข้ามาในช่องของลิลลี่นี่ บ่ให้เหลือเนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้ กะ ลิลลี่ก็ได้ความรู้มาจากผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านนะคะเพิ่นว่า ไผดังก็ไปเกาะผู้นั้นพะนะ <laughs> เกาะกระแสผู้นั้นนะคะคือลิลลี่มื้อนี้ขออนุญาต ช่องพี่โชตก์ไพรมิวสิคนะคะเพราะว่า เพิ่นก็เปิดช่องทีหลังของลิลลี่ตั้งนานเนาะค่ะคือนี่เปิดก่อนตั้งนานเพิ่น ก็เปิดทีหลังเนาะค่ะ แต่เพิ่นตอนนี้เพิ่นก็ แล่นผ่านลิลลี่ไปเรียบร้อยนะคะสิฮอดเส้นชัยแล้ว ลิลลี่ก็ยังอยู่ห่างๆอยู่นะคะ ค่ะก็ ถือว่าสุดยอดนะคะถือว่าเป็นคนมีความสามารถนะคะ ที่ ไปได้ ไวถึงขนาดนั้นนะคะลิลลี่ก็เปิด ช่องมาก่อนก็ยัง แต่จังใดลิลลี่ก็ขอบคุณ พี่น้องทุกคนนะคะที่มาเบิ่งมาชมนะคะมา มุงกระเบื้องให้ ผู้ละแผ่นสองแผ่นนะคะ ค่ะมื้อนี้ก็ นี่ก็ คือเพลงของช่องพิสูจน์ไพ่นี่ เพลงนี้เป็นเพลงที่สะดุดหูนะคะ <laughs> ที่นี่ รู้สึกว่า ถึงในหูเนาะ <laughs> ก็เลย
แบบ ก็เลยมื้อนี้ก็เลยซ้อมนะคะ ประมาณชั่วโมงหนึ่งก็ยังบ่ได้ เจ้าของเพลงเพิ่นก็สิว่าอยู่ดอก เฮ็ดเพลงเพิ่นเสียอยู่ <laughs> ค่ะ ก็ตามถนัดไผถนัดมันเนาะค่ะ คิดว่าสิซ้อม สิร้องไปข้างหน้าก็สิดีกว่านี้อยู่เนาะค่ะ ค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะคะ ที่มาเบิ่งมาชมนะคะ มาให้กำลังใจ ยังดีคนผู้ฮ้ายอยู่เสมอเนาะค่ะ บ่เคยถิ่มเคยปากันเนาะค่ะ และที่สำคัญนะคะ ขอบคุณหมวกสวยๆ จากร้านละอองดาวริมโขงนะคะ เป็นร้านขายอาหารตามสั่ง ตำซั่ว ตำทะเล ตำหยังหลายๆ อย่าง กับข้าวกับน้ำนะคะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณทุกท่านค่ะ See you again tomorrow. Bye bye.